สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันหยุดของทุกคนนะคะวันนี้ต้อมจะมาทำเมนู หมูกระทะกันค่ะเราไปดูกันนะคะว่า ต้อมจะทำหมูกระทะเนี่ย เราไปซื้ออุปกรณ์ที่จะมาปรุงเป็นหมูกระทะเราใช้จ่ายกันไปเท่าไหร่ เดี๋ยวต้อมจะ เอาให้ดูนะคะ อันแรกเลยก็เป็นวุ้นเส้นค่ะอันนี้น้ำหนัก1ขีดนะคะ ราคาอยู่ที่80 บาทไทยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเป็น ที่นี่เขาจะเรียกกูรูพิซซ่า ถ้าจะแปลเป็นไทยก็ประมาณฟักทองฤดูร้อนนะคะอันนี้40 บาทไทย นะคะแล้วก็ชิ้นต่อไปอันนี้ก็เป็น เห็ดอร่อยนะคะเฮรากูเซียนี่ อันนี้2ขีดครึ่งค่ะราคาอยู่ที่55 บาทไทยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นผักชีใหญ่เนาะต้องเรียกเอาเองนะคะว่าผักชีใหญ่อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ500 กรัม ราคาอยู่ที่75 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นผักกาดขาวค่ะ ก็ไม่เยอะนะคะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เกือบจะ3ขีด2ขีดกว่าๆค่ะ อันนี้ ราคา52 บาทไทยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกุ้งนะคะกุ้งน้ำหนัก400 กรัมค่ะ อันนี้ ต้องจ่ายคิดเป็นเงินไทย314 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเนื้อหมูค่ะ เป็นเนื้อหมู สันในนะคะครึ่งกิโลกรัมอันนี้ต้องจ่ายไป190 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นหมูติดมันนะคะก็ อันนี้4ขีดราคาอยู่ที่166 บาทค่ะ แล้วก็มาอันสุดท้าย เป็นมักกะล่าค่ะหรือว่าไส้กรอกแฮมนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่85 บาทค่ะ ก็ รวมทั้งหมด 1,057 บาทค่ะท่านผู้ชม ก็ยังไม่รวมพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะอันนี้คร่าวๆให้ดูว่าการที่เราจะ ทำหมูกระทะแต่ละครั้งมันก็ใช้เงินเยอะเนาะสำหรับถ้าคิดเป็นเงินไทยเราแต่ถ้าคิดเป็นเงินยูโรมันก็ไม่เท่าไหร่ สำหรับที่นี่นะคะ พอมาเห็นอย่างนี้นึกถึงที่เมืองไทยเราเลยค่ะเพราะว่าที่เมืองไทยเราอย่างเป็นบุฟเฟ่หัวละ99บาทอย่างเงี้ยโอ้ยมีให้เลือกตั้งเยอะแยะซึ่งมันแตกต่างจากที่นี่แต่ก็เข้าใจเนาะมันคนละที่กันค่ะค่ะเป็นไงคะท่านผู้ชมยังไง มา ทาน หมูกระทะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำหมูกระทะต่อไปเดี๋ยวต้องจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ